สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะ วิธีการใส่ hairpiece หางม้าทรงมัดลอนนะคะ น้ำหนักเบานะ ใส่ได้ง่าย ๆ เลย เราไปดูกันเลย นี่ ด้านในมันจะเป็นหวีเสียบแบบนี้นะคะ เราจะเอาหวีเนี่ยเกี่ยวไปที่ยางนะ เอาเชือกคล้องไปด้านล่างหนึ่งรอบค่ะ ผูกเป็นโบด้านบนเลย แค่นี้ค่ะ จะสังเกตว่าผมนางแบบเนี่ยมีสองสีเห็นไหมคะ แต่เราจะเลือกสีดำเพราะว่า hairpiece จะปิดนะคะ หางผมอยู่ ฉะนั้นแล้วแบบมัดเนี่ยเราจะเลือกสีที่โคนผมนะคะ เส้นไหมค่อนข้างเบาค่ะ มีความสวยงามและคงทนนะคะ ต่อความร้อนรีดได้สระได้แล้วก็ไดได้ จากปกติมูลค่า 199 บาท วันนี้นะคะ ราคาพิเศษเกรดพรีเมียมสวยๆแบบนี้เลย เราจัดให้เลยค่ะ ชิ้นละเพียงแค่ 88 บาท สนใจคลิกคำว่าสนใจด้านล่างเข้ามาเลือกโทนสีได้เลยค่ะ